เป็นไงพี่เดชเมื่อคืนหนาวไหม
หนาวเลย
หนาวไม่พอยุงกัดดิ
อืม
ทุกคนครับมันมีเสียงนะทุกคน เป็นหนูหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะก็แก๊กก็มันเป็นเสียงเดินนะชัดเจนนะครับทุกคน ตั้งแต่ที่ผมมานอนที่นี่ก็ ที่มาคืนที่มานอนกับอาจารย์ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคน ถ้าเป็นหนูเนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะขึ้นบนต้นไม้มากกว่านะทุกคน แต่นี่มันเหมือนเดินบนพื้นดินนะครับเหยียบ ใบไม้ดังก๊อบแก๊บนะ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คคนลุยป่านะครับวันนี้ได้พาพิดิษนะครับทุกคนมาที่ที่พักของผมนะครับที่พักต้นไทรนะครับบันไดเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะทุกคนมีบันไดเพิ่มเติมนะก็
อืม
วันก่อนเนี่ยไม่ว่างนะครับทุกคนอาจารย์ก็ชวนผมมานะผมก็ไม่ว่างนะ อาจารย์เนี่ยมาทำบันไดนะครับเพิ่มเติมนะทุกคนเพราะว่าที่พักตรงนี้เนี่ยยังไม่มีบันไดนะคือถ้าพูดกันตามตรงก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ วันนี้ชวนพี่ดิดมาเที่ยวที่ที่พักตรงนี้เลยนะครับทุกคน พี่ดิดก็นะรู้สึกยังไงบ้างสำหรับที่พักตรงนี้
ก็มุมดี
มองจากข้างล่างยังไม่ขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ใช่มุมดีนะ ก็ สวยที่ตรงนี้สวย
สวยใช่ไหม
อืม
โอเคพี่ดิดไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดู
ได้
ไป
ทนไหม
โอเคพี่ดิดแข็งแรงมันเป็นไม้แก่เนี่ย
โอเค อืม
ไม้แก่เนี่ยคือ ทนทาน กี่ขั้นเนี่ย พี่ดิดดู
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อถูกต้อง ไม่ใช่บันไดผีนะ ถ้าบันไดผีนี่เรียกครู ครับทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนที่พักแล้วนะครับก็สำหรับที่พักตรงนี้เนี่ย คือไม่ใหญ่มากนะครับทุกคน คือถ้าขึ้นมาสูงสุดเนี่ย เหมาะสำหรับแค่3คนนะทุกคนถ้าเกิน3คนเนี่ยคือจะแออัดนะไปดิดูใช่ไหมดู
อืม ใหญ่อยู่นะ
พุกไปได้ไม่กี่คนนั้นเนี่ย
ใช่ใช่แต่ถือว่าใหญ่เลยนะ
ถือว่าใหญ่อยู่แต่
อืม
คือถ้าหลายๆคนเนี่ยเราจะทำอะไรก็ลำบากนะ
ลำบากใช่
ข้างบนที่พักตรงนี้นะครับทุกคน เป็นไงพี่ดิ
ใช้ได้
ใช้ได้ใช่ไหม
ใช่
มันต่างระดับด้วยนะตรงนี้
อืม
ก็สำหรับอันนี้เนี่ย ผมให้อาจารย์เนี่ยเป็นคนคิดนะ
ใช่เหรอ
ใช่ต่างระดับเนี่ย
อืม
ก็เขา
ผมเมื่อก่อนจะมาทำแค่ตรงนี้ใช่ไหมครั้ง
ใช่ผมมาทำแค่ตรงนี้แล้วก็
อืม
จะมาต่อเติมที่อื่นเลย
อืม
แต่ที่มากับอาจารย์เนี่ย อาจารย์ก็อยากจะมาชมด้วย แล้วก็
อืม
ผมให้ช่วยคิดไปเลยว่า จะอยากจะทำเพิ่มแบบไหนที่มันดูดี
อืมอืม
อาจารย์ก็ทำให้มันต่างระดับขึ้นมา เพื่อให้มันดูดีกว่าเดิมนะครับ
ใช่ ใช่ก็ถือว่าดี
โอ้ย
เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็เนี่ยแจ็ค
ทุกคนครับก็สำหรับที่พักตรงนี้เนี่ย มีเตาแล้วนะ แล้วก็ ลมเนี่ย พัดตลอดนะครับ ทุกคนเหมือนกับว่าตรงนี้นะมันเป็นช่องลมโดยพี่
ใช่ใช่
ดู นะครับ ทุกคน ตั้งแต่ที่มาเนี่ยลมคือพัดตลอดเลยนะ
อืม
ตอนกลางคืนเนี่ยนอนหลับสบายมากๆเลยพี่
อืมน่าจะเย็นน่าดูนะ
แต่ถ้า <laughs> พัดตลอดเนี่ยมันก็หนาวอยู่
หนาวหนาว
มีโซนแบบปล่อยๆนะ ไม่เป็นไรพี่ นี่ทุกคนก็ เป็นที่ที่มีลมพัดตลอดเวลาแล้วครับ เตาแบบนี้นะครับ ทุกคน คือเวลาที่เราก่อไฟเนี่ยลมก็จะพัดมานะ จะทำที่กันลมสักหน่อยหนึ่งครับ ผมคิดว่าน่าจะดีนะทุกคน ตอนนี้ตากล้องของผมก็ดำเนินการอะไรก็ไม่รู้นะครับ ทุกคนนี่ตัดไม้ <laughs> วางแบบเป็นแนวนะครับ ทุกคนนะ ว่าจะเอายังไงต่อนะครับ แต่ผมก็ดูแล้วก็คิดไว้แล้ว แล้วก็ปรึกษากับพี่ดิดแล้วนะครับ ว่าจะเอายังไงนะ คือยังไงนะพี่ ต้องไปตัดไม้มาเป็นเสาใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ สาว
แล้วก็ยังไงต่อครับ
แทงเข้าตรงนี้ไงสาวเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยปึ๊บแล้วก็มีไม้ตรงนั้นมัดไว้ตรงนี้ก็อันหนึ่งแล้วก็ข้างล่างนี่อันหนึ่งก็ปูฝ้าเลยปึ๊บ
โอเคโอเค แล้วก็สับไม้ฟ้าสักประมาณสัก2
ใช่
แผ่นนะพี่
สองแผ่นสองแผ่นแล้วก็อันนี้ล็อก
คือ สัก40 เซน50 เซนนะ
อ่าใช่ใช่สองแผ่นล็อกไป
ก็ประมาณนั้นครับทุกคนลมเนี่ยมันจะตีมาทางนี้มากกว่า
ใช่
เพราะเราเนี่ยส่วนมากจะอยู่ทางนี้
อ่า
เราเนี่ยทำที่กันลมตรงนู้นก็ จะดีกว่านะครับทุกคน โอเคพี่
ไป
เดี๋ยวลองไปตัดไม้ว่ามาทำดูกัน
อ่า ใช่ต้องลอง
เดี๋ยวมาดูกันทุกคนว่าจะออกมาในลักษณะแบบไหน
ใช่ รูปแบบไหนอ่า
เลยนะ ให้ที่ลงพี่
อืม
บายบาย มีดไม่คม
นู่นละมั้งแจ็ค ไม้ฟ้าต้องอันนั้นละมั้ง
เนี่ยเหรอ ต่ออยู่ นี่ครับทุกคน ตอนนี้พี่ดิดก็สับได้ไปหนึ่งอันแล้วนะครับทุกคน ความยาวก็เราจะกะประมาณเอานะ
กะประมาณเอาเลย
ผมขอวัดดูก่อน ก็ประมาณนี้นะพี่ดิด ตรงไหนเนี่ย
นี่ดูวิธีการขั้นตอนสับไม้ฟ้านะครับ
เหมือนท่านใดไม่เคยเห็นเลย
โอ้ ไม้ไม่ดีเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มีหนูแทะ
ไม่เป็นไร
เขาทำรัง พี่นะพี่ มีดใหญ่นี่คือดีมากๆ ไหน สวยงาม ครับทุกคนตอนนี้ก็สับไม้ฟากเสร็จแล้วนะ นี่ครับ พี่ดิดสับไปอันนะผมสับไปอันนะครับ ทุกคนสองอันก็พอแล้วนะพี่
พอละ
เดี๋ยวมันจะสูงไป เดี๋ยวผมจะให้พี่ดิดเนี่ยเอาขึ้นไปเลยนะทุกคน ทุกคนไม้ลำนี้ก็จะทำเป็นเสานะครับ แต่ไม้ฟากที่สับสองอันเมื่อกี้เนี่ย เป็นที่กั้นนะ เดี๋ยวผมก็ให้พี่ดิดเอาขึ้นไปนะครับ ทุกคนไม้ฟากเนี่ย ผมจะเอาไม้ท่อนนี้นะครับ ไปขุดหลุมแล้วก็ทำเสานะครับ ลมแรง
นี่คือวิธีการตั้งเสานะครับ
แบบนี้ไอ้ที่เจอกัน พี่เดช
เออ
เอาประมาณไหนเนี่ยดูแนวให้ผมหน่อยผมจะได้ปักขุดหลุมปักเสาไปเลย
นี่ตรงตาเนี่ยแหละแจ็คเอามีดฟันให้แป๊บนึง
ฮะ ไม่ใช่เนี่ยไอเนี่ยพี่
ฮะ
ดูไอ ตรงที่ผมจะขุดหลุมเนี่ย
เธอไหมเธอไหม
ทางไหนทางนี้
เธอไหม
ทางนี้
เออ
เอาตรงนี้
อีกหน่อยดิอีกหน่อยดิ
ลองหมุนไปดิพี่
เออประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อืม
โอเคก็ประมาณนี้ทุกคน ผมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
เออ จับมา
ขุดหลุมตรงนี้เลย โอเค โอ้ ดี
ป่าก็อย่างนี้นะ ไปแล้ว
ลมแรงมากๆ
ใส่นะ
ต้องใส่ข้างในใช่ไหมพี่
ใส่นั่นแหละ
ก่อนนะ มันต้องควายกันไหม
ใช่ค่อยๆกัน
อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ต้องเสียบบนลงล่างมันถึงจะง่าย งาม ค่อยๆจัดเอา โอเคนะครับทุกคนก็ ที่บังลมก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ สุดยอดครับพี่ดิด โอ้ก็ความคิดก็แต่ละคนไม่เหมือนกันนะทุกคน บางทีเนี่ยผมก็อาจจะคิดไม่ถึงนะ แต่พี่ดิดเนี่ยคือ ระดับผู้รับเหมาอยู่แล้วนะครับทุกคนนี่คือ
<laughs> แล้วเบาอีกแล้ว
ดูนะครับนี่ เป็นหนุ่มเกาหลีด้วยนะครับแล้วก็เป็นผู้รับเหมาด้วยคืออุ้ยเก่งมากๆนะทุกคน
อืมใช่
ลมแรงมากเลยนะครับ
โอ้ลมแรงจัดเลยเว้ย
แรงจัดเลย ครับทุกคนนี่ ก็ที่กันลมนะครับนะ เวลาที่ก่อไฟก็ต้องรอจังหวะนะครับให้ลมเนี่ยพัดไปก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ยก่อไฟแบบว่ายากนะครับทุกคน ว่าลมเนี่ยพัดตลอดเวลาเลยครับที่นี่นี่ที่กั้น ก็กันได้ส่วนหนึ่งนะพี่ดินนะ
ใช่ส่วนหนึ่ง
ดีมากๆเลยนะครับมีที่กั้นกันลมแบบนี้นะ ไม่ใช่ส่วนหรอกไม่ได้กันได้ประมาณถ้า 50% ได้อยู่ผมว่า
อืม
แต่ถ้าจะทำเป็นปล้องสี่เหลี่ยมเลยก็
อืม
<laughs> มันก็จะดีเกินไปนะ
ใช่
ควันเนี่ยมันก็ออกไม่ได้นะ
ใช่ใช่
มันจะทำให้ไฟเนี่ยติดยากนะทุกคน โอเคเดี๋ยวขอตัวหุงข้าวก่อนนะครับ นี่ทุกคนตอนนี้ผมก็ให้น้องนะครับนะก็หุงข้าวนะตากล้องนะครับ เป็นน้องผมเองนี่แหละ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผมนี่แหละครับทุกคนเป็นญาติกันนั่นแหละครับนะ เขาก็ ออกจากงานในเมืองแล้วนะ เขาก็มาเที่ยวในป่ากับผมนะครับเนี่ย ครับทุกคนตอนนี้ก็ เย็นมากแล้วนะครับนะเสียงจักจั่นนะทุกคน เดี๋ยวจะลองพาทุกคนเนี่ยไปชมบรรยากาศข้างบนต้นไม้สูงนี้นะครับทุกคนไม่รู้ว่ายังพอมองเห็นหรือเปล่านะทุกคน 17:46 น.นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนะครับยอดไม้ดูนะ ดูกันนะทุกคนว่าบรรยากาศข้างบนเนี่ย สวยหรือเปล่านะ ทุกคน อ๋อสำหรับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับขึ้นไม่ยากมากนะทุกคนดู ก็จะมีแบบเป็นรากมาทุกคน ให้เราจับเนี่ยง่ายมากๆนะ อุ้ยทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว โอ้ ดูภาพมุมสูงครับ ก็พอมองเห็นอยู่นะทุกคน นู่นนะครับ นู่นเลยทุกคน ภูเขาลูกนู้นครับ ที่เคยไปตัดใบลานเนี่ย นู่นเลย ดูในกล้องเนี่ยอาจจะไม่ไกลเท่าไหร่นะทุกคน แต่ความจริงเราเดินไปประมาณสัก 3 ชั่วโมงเนี่ยได้อยู่นะ นู่นยอดเขา ตรงนั้นเลยครับ ที่เคยไปตัดใบลานนะ นี่ทุกคน บรรยากาศข้างบนครับ อื้อหือ นู่นฝนตกตรงนู่นครับ นู่นครับฝนตกทุกคน ฝั่งนู่นเลย เฮ้ย บรรยากาศรอบๆนะทุกคน นกเงือกครับทุกคน เสียงนกเงือก นกเงือกทุกคน ทางนู้น ทางนู้นทุกคน อย่าเสียงดังพี่ น่าจะมีลูกไม้อะไรบางอย่างนะ ทางนู้นนะ ตรงนี้ ตรงนี้ ผมเคยไปแล้วทุกคน น่าจะมีลูกไม้ ทุกคนลองฟังดีๆนะ ไม่ใช่เสียงจักจั่นนี่นะทุกคน ลองแบบฟังเงียบๆดูนะทุกคน นั่นๆ จะดังอยู่แถวนั้นแหละทุกคน น่าจะมีลูกไม้อะไรบางอย่าง นู่นๆๆ ทุกคน ผมเจอตัวแล้ว นี่ นี่ กล้องซูมไม่เห็นนะ กล้องซูมไม่เห็นทุกคน โอ้ ตรงนั้นน่าจะอยู่แถวๆต้นผึ้งนะทุกคน นู่นเลย เสียงเนี่ยดังมาไกลมาก เนี่ยจะอยู่แถวนี้ เมื่อกี้ผมเนี่ย มันซูมได้แค่นี้นะทุกคน มองไม่เห็นแล้ว ผมเห็นบินอยู่นะเมื่อกี้ น่าจะกินลูกไม้อะไรบางอย่างแถวนั้น นู่นนู่นนู่นทุกคน บินจอด บินจอดอยู่แต่ตรงนั้นน่ะ ผมเจอตัวอยู่เมื่อกี้ มันมีตรงนั้นคู่หนึ่งนะทุกคน แล้วก็ตรงนู้นเนี่ยคู่หนึ่ง ตรงแถวๆเนี่ยคู่หนึ่ง ก็ตรงนั้นเนี่ยคู่หนึ่ง สองคู่นะ นกเงือกเนาะ นั่นนั่นนั่นทุกคนเห็นไหม นั่นนั่นนั่น เห็นไหม บินลงมาแล้ว นั่นนั่นนั่น นี่นี่ ตรงแถวๆเนี่ยเมื่อกี้บินลงมา ไม่รู้ในกล้องเนี่ยพอมองเห็นหรือเปล่านะ ผมซูมแบบสุดแล้วนะครับ นู่นนู่นนู่นทุกคน แถวๆเนี่ย นั่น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  อุ้ย นู่นทุกคน อุ้ย มีหลายตัวนะ อยู่แถวๆเนี้ยทุกคน ผมมองในกล้องเนี่ยมันไม่รู้เรื่องนะ แต่มองด้วยตาเปล่าเนี่ยรู้นะทุกคน ขึ้นมา
เดี๋ยวก่อนนะ จับไมค์ก่อน
เดี๋ยวมาพักอยู่ตรงเนี้ย พักตรงเนี้ย พักนี่
เจอไหม เจอตัวไหม
เจอตัวเนี่ย กล้องมองไม่เห็น
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเขาบินไปมาเนี่ยแหละ
อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่แถวๆเนี้ยพี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เนี่ยแถวๆเนี้ย สังเกตแป๊บหนึ่งนะ จะบินลงมา มีหลายตัวอยู่
เหรอ
ลมแรงครับ อยู่ที่สูง ลมแรงมากๆทุกคน ผมเนี่ยขอลงก่อน ถ้าลมแรงเกินเนี่ยคือไม่ปลอดภัยนะครับ กับตัวเรานะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันข้างล่าง ครับทุกคน ตอนนี้ก็ลงมาจากข้างบนแล้วนะทุกคน แค่พาทุกคนเนี่ยไปชมวิวนะ แต่โชคดีนะครับ ที่เจอกับนกเงือก แต่ไม่รู้ว่ามันจะพอมองเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นอะ มันไกลเกินเนาะ
น่าจะเป็นไปได้
แต่เสียงเนี่ยอาจจะได้ยินนะทุกคน โอเค ทุกคนมากินข้าวกันครับ
แบบถูกเบิกพอๆกันนะ
ลมพัดตลอดเลยพี่ดิ ไฟไม่ต้องเบานะ ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็นั่งคุยนั่งโม้กับพี่ดิดนะครับคุยเรื่องเกี่ยวกับในป่าครับนะ บ้างก็เกี่ยวกับการใช้ชีวิตบ้างครับทุกคน นะ รู้สึกว่าตอนนี้มันจะอุ่นเหลือเกินพี่ดิดไฟเนี่ยแรงไปนะครับทุกคน
อืม
อ๋อเดี๋ยวผมจะเบาไฟเนาะ อ๋อเป็นฟืนท่อนใหญ่นะ ก็ผูกเปนอนกันนะครับที่เดิมนะ
ครับ
พี่ดิดก็ผูกข้างบนนี่ทุกคน
ครับผม
ที่อาจารย์เชนนอนคืนก่อนนะที่มากับผมนะผมก็ผูกที่เดิมนะครับนะ ส่วนไอ้ นะน้องผมเนี่ยทุกคนนี่
ตากล้องหลับแล้ว
ตากล้องนะครับตากล้องผมเนี่ย
<laughs> นอนทั้งวันแล้วตอนนี้
นอน
แจ็คใช้งานเหนื่อยจัดเลย
เขานอนพื้นนะครับทุกคนนี่ คือนอนพื้นก็นอนได้นะ
อืม
ความจริงแล้วถ้าผูกเปก็ผูกเปได้แต่ต้องผูกสองระดับ
ใช่
นี่มันจะผูกตรงเนี้ยผูกตรงนี้นะครับแล้วก็ผูกตรงนี้ทุกคนแต่เขาบอกว่าเขานอนข้างกองไฟเนี่ยมันอุ่นดีนะ
ใช่ อืมใช่
ก็แล้วแต่เขานะครับทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับพี่ดิก็จะขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับทุกคน เป็นไงพี่ดิด
อืม
เหมือนที่ผมบอกไหม
อืม
ลมพัดตลอดเลยนะ
นะ
ทีนี้ลมพัดทั้งคืน
อากาศดี
อากาศก็ดีนะ หลับสบายเลยนะกลางคืน
ใช่
หลับเพลินเลยนะครับทุกคน ทุกคนครับมันมีเสียงนะทุกคน เป็นหนูหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะก๊อกแก๊กก็มันเป็นเสียงเดินนะชัดเจนนะครับทุกคน ตั้งแต่ที่ผมมานอนที่นี่ก็ ที่มาคืนที่มานอนกับอาจารย์ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคน ถ้าเป็นหนูเนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะขึ้นบนต้นไม้มากกว่านะทุกคน แต่นี่มันเหมือนเดินบนพื้นดินนะครับเหยียบ ใบไม้ดังก๊อบแก๊บนะ ไม่รู้ว่าเป็น หนูหรือเปล่าหรือว่าสัตว์ป่าชนิดไหนนะครับ แต่ การคาดเดาของผมเนี่ยน่าจะเป็นหนูนะครับ เป็นสัตว์ชนิด นะครับเดียวนะที่กล้าเข้ามาใน ห้างแบบนี้นะครับทุกคน ไม่มี ดิด
เนอะ
ไม่มี
ฮะ
ไม่เจออะไรเลย
บอก
โอ้ย ลมพัดตลอดเลยนะทุกคน
ลมแรงมาก
ลมแรงที่นี่ ไม่รู้ว่าคืออะไร โอเคทุกคน เดี๋ยวขอตัวนอนแล้วครับ สวัสดียามเช้านะครับทุกคน ก็วันนี้ตื่นกันแต่เช้าเลยนะครับนะ ความจริงเนี่ยตื่นตั้งแต่ประมาณตี 5:30แล้วนะครับทุกคน ตื่นมากางไฟชีตนะครับ คิดว่าฝนจะตกหนักนะทุกคน ฝนตกปรอยๆนะครับ ก็เลยตื่นขึ้นมากางไฟชีตนะ กลัวว่าจะตกหนักนะ เพราะว่าถ้าฝนตกหนักเนี่ยจะเปียกนะทุกคน เช้าๆแบบนี้ก็อากาศเนี่ยเย็นมากๆเลยทุกคน สดชื่นนะครับ ลมก็ยังแรงเหมือนเดิม ยิ่งมีฝนตกลงมาแบบปรอยๆอย่างนี้เนี่ย ทำให้อากาศเนี่ยเย็นลงกว่าเดิมนะครับ มาดื่มกาแฟเช้าๆกันครับทุกคน รู้สึกว่าได้ดื่มกาแฟตอนเช้าเนี่ย สดชื่นมากๆเลยนะครับ พี่ดีดนี่เหมือนจะยังไม่ตื่นดีนะ
อืม
ฮะ พี่ดีดตื่นดีจ้ะตื่นแล้วใช่ไหม
ตื่นแล้ว อืม
นี่พี่เนี่ย เป็นไงพี่ดีดเมื่อคืนหนาวไหม
หนาวเลย
หนาวไม่พอยุงกัดดิ
อืม
ทนหนาวนี่ยังทนพอได้อยู่นะมี
อืม
ผ้าห่มอยู่ ครับทุกคนตอนนี้ก็เก็บข้าวเก็บของอะไรเสร็จแล้วนะครับ บรรยากาศเช้าๆก็ยังมืดครึ้มอยู่นะทุกคนคาดว่าวันนี้เนี่ยฝนน่าจะตกนะครับนะ ว่าไม่มีแดดออกเลยนะครับตอนนี้
จะ7 โมง
7 นาฬิกานะทุกคนอีก5 นาทีนะครับ ก็ เริ่มสายแล้วนะ จะเดินทางออกจากที่พักตรงนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็พี่ดิดด้วยนะครับนะแต่กล้องผมเนี่ยเหมือนจะยังไม่ตื่นนะครับเป็นไงพี่
เย็นครับ
เย็น
ผมเพิ่งตื่นครับบอกเลย
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้พวกผมทั้ง3คนก็ขอตัวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นะผมกับพี่ดิดจะไปทำอะไรก็รอติดตามกันชมต่อนะครับทุกคน
ครับผม
โชคดีทุกคนครับ
บ๊ายบายครับ
ตื่นยังพี่